สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทำไมซีซั่น2 ตอนดูเสร็จยังกับผมนายกระจกมองหลังนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราก็ขึ้น sector ใหม่นะครับ จะเป็นในส่วนของ sector Industrial นะครับ ก็จะมี 9 บริษัท8 บริษัทนะครับ ตามที่ขีดเส้นใต้นี้ไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ
Okay.
ก็ part แรกนะครับจะเป็นในเรื่องของมุมการเติบโตทางธุรกิจ หน้านี้นะครับจะเป็นยอดขายนะครับ ก็ในส่วนของทาง 2S นะฮะ อันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ 7 ปีเนี่ยเขาโตมา 6 ปีเลยนะครับ แล้วก็ 59 ถึง 64 เนี่ย ตกเฉลี่ยโตปีละ 11% เลยนะครับ ปีนี้ก็ยังโตต่อด้วย 3K-BAT นะฮะ อันนี้เพิ่งเข้านะครับ ACG อันนี้ดูไม่ค่อยไปไหนนะครับ ก็เขาได้มา 1,700 นะครับ แต่เคยทำได้ 3,100 ล้าน ทาง AH อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ 7 ปีนี่โตมา 5 ปีเลยนะฮะ แล้วก็ดูสิครับ ยอดส่วนของปี 65 นี่ 28,000 ล้านนี่ถือว่าเป็น new high ในรอบ 7 ปีเลยนะครับสำหรับยอดขายของ AH ทาง AJ นะครับ อันนี้ก็ 6 ปีนี่โตมา 4 ปีนะครับ แต่ว่าปี 65 นี่ไม่เข้าเป้า ทาง ALLA นะครับ นี่เขาโตต่อเนื่องมาจนถึงปี 62 นะครับ พอ 63 64 โดนโควิดเข้าไปนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ ก็หายไป 16% นะครับ ปี 64 เทียบปี 59 แต่เหมือนปี 65 นี่จะโตต่อได้นะครับ ก็ได้มา 700 กว่าล้าน แต่ว่าเขาเคยทำได้อยู่แถวๆ 865 ล้านเลยนะครับ ทาง ALUCON นะฮะ อันนี้ก็จะดูทรงๆนะฮะ แต่ว่าตัวปี 65 เองเนี่ยได้มา 7,100 กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็เป็น New High ในรอบ 7 ปีเลยทีเดียว ส่วนสุดท้าย AMC นะฮะ อันนี้จะเป็นแถวทรงๆ อยู่แถวๆ 5,000 กว่าล้านนะครับ อาจจะไม่ได้เติบโตโดดเด่นมากนัก ไปดูในส่วนของกำไรสุทธิบ้างนะครับ จะเห็นว่าสีแดงนี่แทบจะมีทุกบริษัทนะฮะ วันนี้ AH นี่น่าเสียดายนะครับ ปี 62 มีแดงมาอยู่ปีหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ทำได้ดี แล้วก็กำไรสุทธินี่ New High ด้วยนะครับ ในรอบ 7 ปีนี่ก็มีสีแดง AJ อ๋อมีนี่ฮะ ALLA ครับ อันนี้ไม่มีสีแดงนะฮะ แล้วก็ทาง ALUCON เองก็ไม่มีสีแดงเช่นกัน เพียงแต่ว่าของ ALUCON เองปี 65 นี่ไม่เข้าเป้านะครับสำหรับตัวกำไรสุทธิ ส่วนสุดท้ายนะครับ เรื่องของตัว EPS นะครับ ถ้ามองในมุมปี 65 เองเนี่ย ที่มีสีเขียวก็จะมี 3K-BAT นะครับ อันนี้เขาก็จะถือว่าตั้งแต่เข้าตลาดมานี่ก็เติบโตต่อเนื่องนะครับ แต่ Q4 นี่ดันติดลบนะครับ อาจจะต้องไปดูเนื้อในนิดนึง บริษัทที่ 2 จะเป็นทาง AH นะครับ อันนี้ก็ลายทางเนี่ยไปสะดุดปี 62 แค่ปีเดียวนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ก็ขึ้นมาที่ 5 บาทกว่า อันนี้ก็เป็น New High ส่วนของ EPS ของทาง AH ด้วยในรอบ 7 ปีนะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นทาง ALLA นะครับ อันนี้ก็ได้มา 148% เทียบกับปี 64 แต่เขาเคยทำได้ที่ 17 สตางค์นะฮะ อันนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างห่างจากตัว High ที่เขาเคยทำได้ โอเค ก็ทีนี้เราไปดู part ที่2นะครับ ส่วนของตัวเงินปันผลบ้าง ก็จ่ายได้ดีหลายบริษัทเลยนะครับ ทาง 2S เนี่ยจ่ายยาวเลยนะฮะ 7 ปี เริ่มจาก 18 สตางค์แล้วมีปันผลออกมาเป็นหุ้นด้วยนะครับ ก็ยังวิ่งอยู่แถวๆ 20 สตางค์บวกลบนะครับ ปีล่าสุดได้มา 20 ส่วนของทาง AH อันนี้ก็จ่ายต่อเนื่องนะฮะ จาก 66 สตางค์เนี่ยเป็นเทรนเติบโตนะครับ ปีล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยได้มา5บาท 54 นะครับ ก็ถือว่าโตมาเกือบเท่าตัวกว่าเลยนะครับสำหรับตัวเงินปันผล รายทางมีปันผลเป็นหุ้นให้ด้วยนะครับ ทาง AJ อันนี้ก็จ่ายยาวเช่นกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ อาจจะ 20 สตางค์แล้วก็ปีสุดท้ายเนี่ยไปจบที่ 38 สตางค์ก็ถือว่าเป็นเทรนขึ้นนะเพราะว่าตอนปี 63 64 ที่ว่าโดนโควิดไปแล้วก็ยังสามารถจ่ายได้เยอะอยู่เหมือนกัน ALLA นี่ก็ยาวเหมือนกันนะฮะ ก่อนโควิดนี่โอ้โหเป็นเทรนสวยหรูเลยนะครับ 2 สตางค์7 สตางค์8 สตางค์10 สตางค์พอไปเจอ 63 64 นี่หลดตุ๊บเลยนะครับ แล้วก็ปี 65 นี่ก็พยายามจะดันกลับมา ALUCON นี่จะวิ่งอยู่แถวแถวโอ้เขาสตาร์15 บาทนะฮะ แต่ 3 ปีให้หลังนี่จ่ายแค่ปีละ 10 บาทแค่นั้น สุดท้ายทาง AMC อาจจะไม่ค่อยมีนัยยะนะครับ ไปดูตัวยิวบ้างนะครับ ตัวเงินที่จ่ายเทียบกับราคาหน้ากระดานให้ criteria เกิน 4%ทาง 2S นี่ตั้งแต่ 61 ถึง 65 นี่สบายๆเลยนะครับ เกิน 6%เลยด้วยซ้ำยิ่งปี 64 นี่ซัดไป 8.6%เลยทีเดียว ส่วนอื่นๆนี่ก็จะมีทาง ALLA นะครับ ก็ปี 61 62 63 เนี่ยเกิน 5 นะครับ ปี 64 นี่ราคาอาจจะรับรู้ไปแล้วนะครับ เลยทำให้ยิวเนี่ยหล่นลงมา แล้วก็ส่วนของปี 65 เนี่ยก็กลับมาที่ 5%ได้ อันนี้ดีกว่าฮะ ทาง ALUCON นี่ยาวเลยนะครับ 7 ปี นี่เขาเกิน 5%เลยตลอดนะครับ โดยเฉพาะปี 62 นี่ซัดไป 9.7%เลยทีเดียว มาดูความแข็งแกร่งในส่วนของทางการเงินบ้างนะครับ ในส่วนของ part ที่ 3 หน้านี้จะเป็นในเรื่องของการคุม cash flow นะครับ criteria ให้เป็นบวกลบลบบวกนะครับ ก็ที่ทำได้ตาม criteria 3 ปีเลยเนี่ยจะมีแค่ทาง ACG แค่นั้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าดูตัว CFO เองเนี่ยเทียบ 3 ปีแล้วอาจจะไม่มีบริษัทไหนโดดเด่นมากนัก ก็จะมีในส่วนของจุดที่ให้สังเกตนิดนึงสำหรับตัวสีแดงๆนะครับ พวกที่เป็น CFO เนี่ยทำดำเนินการธุรกิจอะไรตรงนี้ควรจะเป็นบวกนะครับ แต่ว่ากลับกลายเป็นลบซะงั้น มาดูในการคุมหนี้สินต่อทุนบ้างนะครับ ให้ criteria ต่ำ1นะครับ ก็ได้ทำได้ดียาวเลยนะครับ 7 ปีทาง 2S นะฮะ แล้วก็จะมีทาง ALLA แล้วก็ทาง ALUCON นะครับ 3 บริษัท โดยเฉพาะในส่วนของทาง 2S กับทาง ALUCON เองเนี่ย ปีล่าสุดนี่ 0.13 แค่นั้นเอง คือบริษัทแกไม่มีหนี้เลยนะครับผม มาดูส่วนที่ 4 บ้างนะครับ ข้อมูล Support อันแรกจะเป็นทาง ROE นะฮะ จะไม่ค่อยมีนัยยะมากนักนะครับสำหรับหน้านี้ จะมีทาง AH นะครับที่ปี 65 เนี่ยได้มา 18.4% นอกนั้นก็จะไม่ค่อยมีนัยยะนะครับ ส่วนที่ 2 ในส่วนของ jitta Score ให้ criteria เกิน 5 คะแนนนะครับ ก็ให้หลัง 3 ปีเองเนี่ยทาง 2S ก็ทำได้ดีนะครับผม แล้วก็จะมีทาง AH เองเนี่ยจริงๆเขายาวมาเลยนะครับ จะมีเว้นแค่ปี 63 หย่อนไปนิดเดียวนะครับ นอกนั้นก็ทำได้เกิน 5 คะแนน ส่วนอื่นๆอาจจะไม่ค่อยมีนัยยะนะครับ ขออนุญาตผ่าน อันสุดท้ายเป็น Award นะครับ จากทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีทาง 2S นะครับ แล้วก็จะมีทาง AMC โดย 2S เนี่ยควบเลยนะครับ CEO Award แล้วก็ Company Performance Award ตอนปี 65 ทาง AMC ได้แค่ Company Performance Award แค่นั้น Part ที่ 5 นะครับ อันนี้เราจะมารวมสกอร์ทั้งหมด 4 ส่วนที่เรารีวิวกันมา 2 ส่วนแรกนะครับ ในมุมการเติบโตทั้งยอดขายกำไรสุทธิ แล้วก็ EPS นะครับ อันดับ1เนี่ยจะเป็นทาง AH นะครับทำได้มา 13 คะแนน แล้วก็รองลงมาจะเป็น 2S แล้วก็ AJ กับ ALLA เท่ากันนะครับที่ 10 คะแนน ในมุมของตัว Dividend เองเนี่ยจะมีในเรื่องของความต่อเนื่องในการจ่าย ตัวเงินที่จ่ายเนี่ยมีการเติบโต แล้วก็ค่าเฉลี่ยของ yield ที่จ่ายนะครับ อันดับหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นทางส่วนของ ALLA นะครับ แกจ่ายมา 6 ปีนะครับ เติบโต 4 แล้วก็ในเรื่องของตัว yield เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 4.3 นะครับ ก็ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นทาง 2S นะครับ แล้วก็ AH แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทาง ALUCON ต่อมานะครับจะเป็น part ที่ 3 ในส่วนของตัว Financial นะครับ การคุม Cash Flow แล้วก็การคุมหนี้สินต่อทุน ก็ได้ตาม criteria เนี่ยน่าจะเป็นทาง ALUCON อันเดียวนะครับผมที่ทั้ง 2 ส่วนเนี่ยทำได้ 5 คะแนน ส่วนสุดท้ายข้อมูล Support นะครับ ROE jitta Award นะครับ ก็ได้มาแค่บริษัทเดียวนะครับ จะเป็นทาง 2S นะครับที่ 12 คะแนน เราก็จะรวมคะแนนทั้ง 4 ส่วนนะครับ ทั้งในมุมการเติบโต Dividend Finance แล้วก็ Support นะฮะอันดับ1เนี่ยจะเป็นทาง 2S นะครับ ได้มา 41 คะแนนนะครับ ส่วนอันดับ2เนี่ยจะเป็นทาง AH ที่ 38 แล้วก็อันดับ3เนี่ยเฉียดกันนิดเดียวนะครับ ระหว่าง ALLA กับ ALUCON ก็ ALLA เนี่ยเฉือนไปนิดเดียวนะครับที่ 32 คะแนน ถ้าในมุมส่วนของ Spider Graph เองเนี่ย ก็ทาง 2S จะค่อนข้าง balance นะครับ แล้วก็ตัว yield เองก็ถือว่าให้เยอะเหมือนกัน จริงๆ 3 บริษัทนี้ให้ yield ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะแข่งกันในส่วนของตัวมุมเติบโตกันนิดเดียว ถ้าในส่วนของทาง AH นี่ก็จะโตเยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับผม ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำความรู้จักเขานิดนึงนะฮะ ก็ส่วนแรกนะครับของทาง 2S Metal นะครับ อันนี้ก็สั้นๆนะครับ เป็นบริษัทแปรรูปเหล็กรูปพรรณนะครับ แล้วก็จัดหาเหล็กรูปพรรณเพื่อจำหน่าย แหมเหมือนทองรูปพรรณเลยนะครับเนี่ย ก็ free float นะครับอยู่ที่ 57%ผู้ถือหุ้น 2,887 ท่าน ตัวปีนี้นะครับยังขาดทุนอยู่ PE เลยอ่านค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ Price per book เนี่ยอยู่ 0.9 เท่า Gross Profit กับ Net Profit เองเนี่ยก็ปีนี้อาจจะยังค่อนข้าง vary นะครับ อาจจะต้องขออนุญาตผ่าน Action ในส่วนของตัวผู้บริหารนะครับ มีซื้อไป 5 ครั้งที่ 31.7 ล้านหุ้น โอ้นี่ ซื้อหนักเลยนะครับ 5 ไม้นี่แต่ละไม้หนักๆทั้งนั้นไม่มีขายนะครับ บริษัทนี้
Okay.
บริษัทที่ 2 นะครับ ทาง AH หรือว่า Apico High-Tech นะฮะอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจหลักเนี่ยประกอบด้วยผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการหลังการขาย และมีธุรกิจให้บริการด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อและระบบ IoT หรือว่า Internet of Things ด้วยนะครับ Free Float อยู่ที่ 57 54%ผู้ถือหุ้น 5,200 กว่าท่านนะครับ PE แค่ 6 เองนะครับ แล้วก็ Price per book 1.2 เท่า Gross Profit ที่ 11 แล้วก็ Net Profit 7%ผู้บริหารมีซื้อไป 9 ครั้งนะครับ 356,400 หุ้น แล้วก็ขายไปแค่ครั้งเดียวนะครับ 4,300 หุ้น ก็ถือเป็นสายที่ดีนะครับ ที่ผู้บริหารมีการซื้ออย่างต่อเนื่อง
Okay.
แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตัว 2S Metal นะครับ บริษัทสุดท้ายนะครับ เบียดมากับทาง ALUCON ก็คือทาง ALLA นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นผู้นำเข้าผลิตจำหน่าย และติดตั้งอุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุในโรงงานอุตสาหกรรมได้แก่พวกเครนและรอกไฟฟ้านะครับ มีสะพานปรับระดับและประตูอุตสาหกรรม มีม่านริ้ว PVC และม่านตัดอากาศ ระบบการจัดการคลังสินค้า และระบบโซลาร์เซลล์โอ้โหทำหลายอย่างเลยนะฮะ โอ้ยังมีในเรื่องของบริการหลังการขายด้วยนะครับ เช่นงานซ่อม งานเปลี่ยนอะไหล่ งานบำรุงเชิงรักษาป้องกันนะครับ แล้วก็มีบริการศูนย์ฝึกอบรมการใช้เครนด้วย Free Float อยู่ที่ 35%ผู้ถือหุ้น 5,128 ท่านนะครับ PE 16 แล้วก็ Price per book 1 เท่า เป๊ะๆเลย Gross Profit ที่ 25 แล้วก็ Net Profit ที่ 7%นะครับ ผู้บริหารไม่มี Action นะครับ ปี 6566 ไปดูราคาเหมาะสมบ้างนะครับผมของทาง 2S เองเนี่ยให้ PE ที่ 5 นะครับ แล้วก็ EPS เต็มปีละคูณกันได้ 1.15 บาทนะครับ แต่ว่าราคาในส่วนของตัววันศุกร์ที่แล้วนะครับ ไปที่ 3 บาทกว่า ก็ over value ไป 63%แต่นิดนึงนะครับ ด้วยความที่ปีนี้เนี่ยเขาขาดทุนผมเลยเอาของตัว EPS ของปีที่แล้วมาเทียบนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ถูกต้องมากนัก เพื่อนๆจะต้องไปทำการบ้านต่อในส่วนของ EPS และก็ PE ด้วย บริษัทที่ 2 นะครับ ทาง Apico High Tech นะครับ อันนี้คูณกันเนี่ยจะได้อยู่ 42 บาทนะครับ ราคาเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยเพิ่ง 31 นะครับ ก็ยังมีupside อยู่ประมาณ 33%แต่เพื่อนๆอาจจะต้องไปพิจารณาต่อด้วยนะครับว่าตัวนี้นี่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรหรือเปล่านะครับทำไมราคาทางตลาดเนี่ยให้แค่ 31 บาทแค่นั้น ส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนของทางออร่าอันนี้ให้ PE ที่ 14 นะครับ แล้วก็ตัว EPS ของปีนี้เขาได้มา 9 สตางค์ก็คูณกันได้ 1.3 แต่ว่าราคาเนี่ยวันศุกร์ที่แล้วนี่ขึ้นไปรอที่ 1.43 แล้วนะครับ ก็ไม่มีupside ละอาจจะต้องรอมอสที่ให้ไว้นี้นะครับ หรือไม่แน่ใจว่าในส่วนของตัวบริษัทของจีนต่างๆ ที่จะเข้ามาเปิดในไทยในนิคมอุตสาหกรรมในไทยเนี่ยทางออร่าเขาอาจจะได้ประโยชน์ด้วยหรือเปล่า ราคาอาจจะขึ้นไปแขวนรอไว้แล้ว แล้วก็รู้สึกตัวนี้ยังไม่ได้ประกาศปันผลด้วยนะครับ น่าจะขึ้น XD ช่วงเดือนหน้า ก็ยังไงเพื่อนๆอาจจะต้องไปทำการบ้านต่อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นตรงนี้แล้วซัดเลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้นะครับผมมีทำด้านบนนะฮะ มี sector ในส่วนของตัว Industrial ตอนที่เป็นตลาด mai อยู่อาจจะลองเปรียบเทียบก่อนดูนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ ตาม reference ที่ให้นี้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เช่นเคยนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือศึกษาวิธีการนะครับ เพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมาย แล้วก็สุดท้ายต้องลงมือทำด้วยนะครับ อาจจะมีtarget list ไว้คอย monitoring นะครับ daily weekly หรือ monthly แล้วแต่เพื่อนๆเลย เดี๋ยวนี้มีแอปเยอะแยะเลยนะครับ ลองใช้ดู แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผมในกระจกมองหลังสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ